คืนที่สองพี่น้องฝาแฝดแต่งงานกับผู้ชายคนเดียวใครคือเจ้าสาวตัวจริง และใครกันแน่ที่กลับมาจากความตายเพื่อทวงคำสาบานคืน เมื่อความรักกลายเป็นคำสาปและคำโกหกเพียงคำเดียวอาจพรากทั้งชีวิต น้ำเสียงตอนอ่านควรนิ่งลึกมีแรงดึงให้ความรู้สึกทั้งหลอนและเศร้าเหมือนเสียงเล่าเรื่องต้องคำสาป ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแสงสีเงินสาดลงบนเรือนเล็กกลางทุ่งดอกลิลลี่กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยอ้อยย่องในอากาศเสียงลมหวิวผ่านผ้าม่านขาวที่พลิ้วเบาๆเธอทั้งสอง มีนาและมินตรา ฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันราวกับเงาในกระจกยืนอยู่หน้ากระจกบานเดียวกันในชุดเจ้าสาวสีงาช้าง วันนี้ควรจะเป็นวันที่มีเพียงหนึ่งเจ้าสาวเท่านั้นแต่ชะตากลับเล่นตลกเมื่อผู้ชายคนหนึ่งธันวาต้องแต่งงานกับหญิงสองคนที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วทั้งคู่ยืนข้างกันในพิธีสวมแหวนวงเดียวกันในเวลาเดียวกันและคำสาบานถูกกล่าวออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้านของหัวใจสามดวงที่พันกันแน่น ธันวายืนกลางระหว่างสองร่างเขามองไม่ออกว่าความรู้สึกที่แท้จริงของตนอยู่ที่ใครระหว่างมีนาที่อ่อนโยนแต่เก็บงำกับมินตราที่ร้อนแรงและกล้าแสดงออกแต่ในความเงียบงันของพิธีทุกคนยิ้มเหมือนทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องงดงาม จนกระทั่งค่ำคืนแรกมาถึง ห้องหอถูกตกแต่งด้วยกลีบกุหลาบและเทียนหอมกลิ่นวานิลลาอ่อนๆลอยคลุ้งในอากาศธันวายืนอยู่กลางห้องสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนขณะที่มีนาและมินตราเดินเข้ามาช้าๆในชุดนอนสีขาวเหมือนกันทุกอย่างจนแทบแยกไม่ออก เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกขณะเขาไม่รู้ว่าใครคือคนที่เขาอยากสัมผัสมากกว่ากันใครคือเจ้าของความรักที่แท้จริงแต่ในวินาทีนั้นมีนากลับเป็นฝ่ายพูดก่อนน้ำเสียงนุ่มแต่แฝงด้วยความเศร้า คืนนี้เราอยากให้ธันวารู้ความจริง คำพูดนั้นทำให้มินตราหันมองทันทีแววตาของเธอเปลี่ยนไปจากอ่อนโยนเป็นเย็นชามีนาเธอจะทำอะไรเธอถามเบาๆแต่เสียงนั้นสั่นเหมือนกลัวบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น มีนาก้มหน้าลงน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนพื้นธันวาความจริงคือ เสียงเทียนข้างเตียงสั่นไหวราวกับรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยเงาของทั้งสามสะท้อนบนผนังเหมือนภาพลวงตาและในเงานั้นเหมือนมีร่างที่สี่จางรางแต่ชัดเจนพอจะทำให้ธันวาขนลุกไปทั้งตัว มีนาเขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงสั่นใครยืนอยู่ข้างหลังเธอ มินตราเผลอหันไปมองตามทันใดนั้นประตูห้องหอก็ค่อยๆปิดลงเองเสียงลมหายใจเย็นเยือกพัดผ่านเทียนที่ส่องแสงอยู่ดับวูบลงเหลือเพียงความมืดและเสียงฝีเท้าเบาๆที่ไม่รู้ว่ามาจากใคร มีนาหันกลับมามองธันวาแววตาเธอเปลี่ยนไปจากอ่อนโยนเป็นว่างเปล่าเธอพูดช้าๆราวกับเสียงนั้นไม่ได้มาจากคนเป็นธันวาเธอจำไม่ได้เหรอว่าคืนที่เธอสาบานกับฉันมีใครอีกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เสียงสะอื้นของมินตราดังขึ้นท่ามกลางความมืดอย่าพูดนะมีนาอย่าทำแบบนี้อีก ธันวาก้าวถอยหลังมือสั่นเท้าเขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทุกเงาในห้องดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ และในวินาทีที่เขาพยายามคว้าเทียนขึ้นมาจุดแสงอีกครั้ง แสงไฟอ่อนๆส่องให้เห็นภาพตรงหน้ามีนาและมินตรานั่งอยู่ข้างกันแต่คนหนึ่งมีรอยยิ้มที่ผิดมนุษย์และอีกคนไม่มีลมหายใจ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูของธันวาตอนนี้เธอจะอยู่กับใครดี เรื่องราวในคืนนั้นยังไม่จบลงธันวายังไม่รู้เลยว่าใครคือหญิงที่แท้จริงและใครกันแน่ที่กลับมาจากความตายเพื่อแย่งคืนสิ่งที่เคยเป็นของเธอ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้งผ้าม่านขาวพลิ้วเบาก่อนความมืดจะกลืนทุกอย่างไปทั้งสิ้น เสียงประตูบานใหญ่ของเรือนเจ้าสาวเปิดออกช้าๆในยามเช้ามืดแสงแรกของวันลอดผ่านผ้าม่านสีครีมทอดลงบนพื้นห้องเย็นเฉียบที่ยังคงมีกลีบกุหลาบกระจัดกระจายเต็มไปหมด ธันวานั่งนิ่งอยู่ตรงขอบเตียงใบหน้าเขาซีดเผือดเหงื่อเย็นซึมตามขมับแม้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ความหนาวเยือกยังเกาะแน่นในอกเขามองไปยังร่างที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงชุดนอนสีขาวขุ่นนั้นถูกยับย่นจากการกอดเมื่อค่ำคืนและตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าร่างที่อยู่ตรงหน้าเป็นมีนาหรือมินตรา เขาเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าวเสียงพื้นไม้ดังเอ็ดอาใต้ฝ่าเท้าทุกการเคลื่อนไหวของเขาช้าและระมัดระวังมือสั่นเท้าเอื้อมไปแตะที่มือของหญิงสาวเบื้องหน้าอุณหภูมิที่สัมผัสได้เย็นเฉียบจนเขาต้องชักกลับ แต่ก่อนที่ความกลัวจะครอบงำเสียงประตูด้านหลังกลับดังขึ้นปัง ธันวาหันกลับไปเห็นหญิงอีกคนยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาแดงก่ำริมฝีปากสั่นเธอกระซิบเบาๆเธอทำอะไรกับพี่สาวของฉัน เสียงนั้นสั่นแต่แฝงด้วยความแค้นและความเจ็บปวดที่ยากจะอธิบายธันวาชะงักใจเต้นแรงมินตราหรือมีนา หญิงคนนั้นไม่ตอบเพียงเดินเข้ามาช้าๆทีละก้าวผมยาวสลวยของเธอปลิวตามลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างกลิ่นวานิลลาเดิมกลับกลายเป็นกลิ่นเหล็กสนิมกลิ่นของเลือดที่จางแต่น่าขนลุก เธอก้มลงข้างร่างบนเตียงแล้วพูดด้วยเสียงเรียบเธอสัญญาว่าจะไม่แย่งเขาจำได้ไหม ธันวายืนอึ้งพยายามหาคำพูดเดี๋ยวก่อนเมื่อคืนเราสามคนยัง แต่คำพูดของเขาขาดหายเมื่อหญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตาสองข้างไม่เหมือนกันข้างหนึ่งสีดำสนิทข้างหนึ่งสีเทาหม่นเหมือนกระจกที่แตกละเอียด เธอยิ้มเมื่อคืนเธอไม่ได้อยู่กับสองคนแต่สาม เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊กช้าและหนักราวกับเวลาถูกบิดช้าเกินจริงธันวารู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนาแน่นจนหายใจไม่ออก หญิงตรงหน้าเริ่มเดินอ้อมไปข้างหลังเขาเสียงปลายเท้าเปล่ากระทบพื้นอย่างเย็นเยียบเขาได้กลิ่นหอมคุ้นเคยลอยมาจากด้านหลังกลิ่นของผมมีนาแต่เสียงหัวใจที่เต้นใกล้หูเขากลับเป็นของมินตรา ธันวาเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้เสียจนเขารู้สึกถึงลมหายใจเธอยังจำคำสัญญาในคืนฝนตกวันนั้นได้ไหม เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเหลือเพียงผ้าม่านขาวที่ปลิวเบาๆและกลิ่นน้ำหอมของใครบางคนที่เพิ่งจากไป ร่างบนเตียงที่เขาคิดว่าไร้ชีวิตเริ่มขยับช้าๆนิ้วมือเธอกระตุกเล็กน้อยก่อนริมฝีปากจะเผยออกช้าๆเสียงแผ่วเบาเกือบจะกลืนหายไปกับลม เธอเลือกฉันหรือเธอ ธันวาชะงักเขารู้ทันทีว่าไม่สามารถหนีจากวงเวียนนี้ได้อีกแล้วเพราะไม่ว่าฝาแฝดคนนั้นจะเป็นใครแต่ในทุกเงาของเธอมีเขาอยู่ในนั้น เขาลุกขึ้นเดินออกไปทางระเบียงมือยังคงเปื้อนรอยเลือดที่แห้งกรังอยู่ตรงปลายนิ้วเขาไม่รู้ว่าของใครและไม่อยากรู้ด้วยซ้ำแต่เมื่อสายลมพัดผ่านเสียงกระซิบกลับดังขึ้นจากทุกทิศทาง เธอสาบานว่าจะรักเพียงคนเดียว เขาหันขวับกลับไปมองผ่านประตูห้องที่เปิดอ้าอยู่ร่างในชุดเจ้าสาวอีกคนยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเรียบสงบแต่สายตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ธันวาเธอเรียกชื่อเขาด้วยเสียงนุ่มราวเสียงเดิมแต่ถ้อยคำนั้นเต็มไปด้วยพลังเย็นเยือกถ้าเธอรักเราเท่ากันเธอก็ต้องพิสูจน์ในคืนนี้ เขาก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะพิสูจน์ยังไง หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้แสงสลัวสะท้อนในดวงตาเธอราวกับเปลวไฟต้องน้ำมันง่ายมากเลือกหนึ่งคนแต่ถ้าเลือกผิดเธอจะไม่ได้ใครเลย เสียงลมแรงขึ้นอีกครั้งเทียนที่ดับไปตั้งแต่เมื่อคืนจู่ๆกลับติดไฟขึ้นมาเองเปลวเทียนไหววูบเผยให้เห็นร่างของหญิงอีกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังรอยยิ้มของทั้งคู่เหมือนกันทุกประการ ธันวาหันซ้ายหันขวาหัวใจเต้นรัวจนแทบแตกเขาอ้าปากจะพูดแต่ทันใดนั้นเอง ไฟทุกดวงในห้องดับวูบลงเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านผ้าม่านและเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงสองคนที่ดังมาจากทุกมุม คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่เธอมีโอกาสเลือก เสียงประตูปิดลงอีกครั้งเสียงเท้าเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆทีละก้าว และก่อนที่ธันวาจะรู้ตัวมือเย็นเฉียบคู่หนึ่งแตะลงบนบ่าของเขา แต่เมื่อเขาหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย มีเพียงเงาของหญิงสองคนในกระจกที่ค่อยๆหันมามองเขาพร้อมรอยยิ้มที่ค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆแสงจันทร์สะท้อนวาบลงบนผิวกระจกและในเงานั้นเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ระหว่างพวกเธอทั้งคู่แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มีเพียงหนึ่งร่างอีกต่อไป เสียงกระจกแตกดังแหลมคมสะท้อนก้องไปทั่วห้องเศษกระจกกระจายเต็มพื้นแต่ในเงาที่แตกออกนั้นธันวาเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับกับหญิงสองคนมีนาและมินตราทั้งคู่ยืนอยู่ในเงานั้นอย่างนิ่งงันราวกับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอีกต่อไป ลมหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้นหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมาจากอกเขาพยายามถอยหลังแต่กลับพบว่าขาของตัวเองขยับไม่ได้เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น กลิ่นน้ำหอมหวานเย็นกลับมาอีกครั้งกลิ่นเดียวกับคืนแต่งงานกลิ่นที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหลงไหลแต่ตอนนี้มันกลับทำให้เขาแทบอาเจียน มีนามินตราต้องการอะไรจากฉันกันแน่เสียงของเขาแผ่วเบาแทบไม่พ้นลำคอ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเสียงที่เขาไม่รู้ว่ามาจากใครเราต้องการความยุติธรรมธันวา เงาในกระจกเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆเงาของหญิงทั้งสองขยับปากพร้อมกันคืนที่เธอสาบานกับเราเธอไม่รู้ใช่ไหมว่ามีคนต้องตายเพื่อให้เธอได้แต่งงาน ธันวาชะงักใบหน้าซีดลงจนขาวราวกระดาษเธอพูดเรื่องอะไรใครตาย เงาในกระจกยิ้มบางๆก่อนแสงไฟในห้องจะสว่างขึ้นชั่วขณะและภาพที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้น ตรงกลางห้องมีกรอบรูปขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเองบนพื้นกรอบรูปนั้นเป็นภาพของมีนาในชุดเจ้าสาวดวงตาเธอมองตรงมาที่เขาแต่สิ่งผิดปกติคือภาพนั้นมีรอยข่วนลึกเต็มใบหน้าราวกับมีใครใช้เล็บข่วนจนเป็นทางยาว ธันวาเสียงของมินตราดังขึ้นข้างหูเธอเคยสัญญาว่าจะรักเพียงฉันทำไมถึงพาเธอกลับมา เขาหันไปเห็นมินตรายืนอยู่ตรงนั้นจริงๆใบหน้าเธอซีดขาวปลายนิ้วเต็มไปด้วยรอยเลือดและในมือของเธอถือผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวสีแดงที่เปื้อนเลือดจนกลายเป็นสีเข้ม ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเขาพูดเสียงสั่นมือยกขึ้นป้องหน้าฉันแค่ มินตราก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงฝีเท้าเบาแต่หนักแน่นเธอเลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าจะรักใครตอนนี้ไม่ต้องเลือกแล้ว ธันวาถอยหลังจนหลังชนกำแพงหมายความว่ายังไง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นแสงเทียนสะท้อนในดวงตาเธอราวกับประกายจากไฟนรกเพราะคืนนี้เราจะกลายเป็นคนเดียวกัน เสียงกระจกอีกบานแตกขึ้นจากมุมห้องเศษแก้วปลิวว่อนในอากาศเงาของทั้งสามส่องซ้อนกันอยู่ในนั้นและเมื่อธันวามองเข้าไปเขาเห็นภาพตัวเองยืนกอดหญิงทั้งสองในงานแต่งแต่ร่างของเจ้าสาวหนึ่งคนไม่มีหน้ามีเพียงช่องว่างดำมืดที่ไหลทะลักออกมาเป็นเงาควัน เขากรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นกลับไม่ดังออกมาเหมือนห้องนี้กลืนทุกสิ่งไว้ ทันใดนั้นเสียงนาฬิกาโบราณในมุมห้องดังขึ้นติ๊กติ๊กติ๊กก่อนจะหยุดนิ่งที่เวลา0 นาฬิกา และทุกอย่างก็ดับลงเหลือเพียงความมืด เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขากลับพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดิมแต่ทุกอย่างกลับดูใหม่หมดดอกไม้สดเทียนยังไม่ถูกจุดชุดเจ้าสาวยังแขวนอยู่บนราวอย่างเรียบร้อย ฝันเหรอเขาพูดกับตัวเองเบาๆก่อนจะมองไปที่กระจกตรงหน้า ภาพสะท้อนของเขาในนั้นยิ้มให้เขาอยู่ทั้งที่ตัวจริงของเขายังนิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหว รอยยิ้มในกระจกเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นรอยแยกยาวลากถึงแก้มดวงตาในเงานั้นเต็มไปด้วยความหลอน แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอตื่นแล้วเหรอที่รักคืนนี้เรายังไม่ได้จบ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น3 ครั้งก๊อกก๊อกก๊อก ธันวาหันไปมองประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆมีมือหนึ่งโผล่ออกมาจากความมืดมือที่สวมแหวนวงเดียวกับของเขา แต่ก่อนที่ภาพจะชัด ไฟทั้งห้องก็ดับอีกครั้งเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดพร้อมเสียงกระซิบช้าๆคืนนี้เธอจะจำได้ทุกอย่าง แล้วประตูห้องก็ปิดลงดังสนั่นกลีบกุหลาบปลิวว่อนในอากาศ และเสียงนาฬิกาโบราณก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ครั้งนี้มันเดินถอยหลัง เสียงนาฬิกาย้อนเดินช้าๆดังติ๊กติ๊กติ๊กก้องกังวานอยู่ในห้องที่ตอนนี้ถูกกลืนด้วยเงามืดรอบตัว ธันวายืนอยู่กลางห้องหอเดิมกลางระหว่างความจริงและภาพลวงตาเขามองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นราวกับม่านบางๆที่เคยบดบังความจริงกำลังถูกฉีกออก ผ้าม่านขาวที่พลิ้วไหวเริ่มหยุดนิ่งเทียนที่ดับไปกลับลุกขึ้นใหม่ด้วยเปลวไฟสีฟ้าเย็นแสงนั้นส่องให้เห็นร่างของหญิงสองคนที่ยืนข้างกันมีนาและมินตราทั้งคู่ไม่ได้ขยับไม่ได้พูดมีเพียงรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า ทำไมเสียงของธันวาแผ่วสั่นทำไมทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ มินตราก้าวออกมาก้าวหนึ่งผมยาวดำสยายลงบนบ่าขาวเธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนผิดกับคืนก่อนเพราะเธอไม่เคยเห็นหัวใจของเราเลยธันวาเธอเห็นแค่ใบหน้าแต่ไม่เคยแยกได้ว่าใครคือคนที่อยู่ข้างใน มีนาหันมาช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้มเราเคยเป็นคนเดียวกันแต่เพราะเธอทำให้เราต้องกลายเป็นสอง เสียงลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้งภาพอดีตเริ่มปรากฏบนกระจกทุกบานในห้องภาพของหญิงคนหนึ่งที่ยืนกลางสายฝนในชุดเจ้าสาวร้องไห้อยู่ตรงทางเดินก่อนพิธีแต่งงานเธอถือช่อดอกไม้สีขาวแต่ไม่มีใครมองเห็น ธันวามองภาพนั้นตาค้างคืนนั้นฉันจำได้เขาก้มหน้าลงฉันได้ยินเสียงเธอร้องแต่ฉันคิดว่าเป็นแค่ฝัน มินตราพูดเสียงสั่นเธอจากไปก่อนที่พิธีจะเริ่มแต่เธอก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นรอคำสาบานที่ไม่เคยเกิดขึ้น เราคือหนึ่งเดียวกันมีนากล่าวต่อและในวันที่เธอเลือกเราเธอเลือกคนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว คำพูดนั้นทำให้ธันวาแทบทรุดเขาก้าวไปข้างหน้าน้ำตาเอ่อขึ้นเต็มตาฉันไม่รู้เลยฉันรักทั้งคู่เพราะฉันคิดว่า มีนาก้าวเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะใบหน้าเขาเบาๆนิ้วมือเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งอย่าพูดอะไรอีกเลยความรักของเธอมันทำลายเราทั้งคู่แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องหลุดพ้น เธอหันไปมองมินตราทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างสงบรอยยิ้มสุดท้ายของฝาแฝดที่เคยถูกโชคชะตาบังคับให้แยกจาก ทันใดนั้นแสงสว่างรุนแรงแผ่กระจายออกมาจากร่างทั้งสองละอองแสงสีขาวลอยวนในอากาศเสียงกระจกแตกทีละบานดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งกลับคืนสดใหม่อีกครั้ง ธันวายืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจปวดร้าวอย่าไปเขายื่นมือออกไปแต่ปลายนิ้วสัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า เสียงสุดท้ายของมีนาดังขึ้นในความเงียบเธอจะจำเราไว้ไหมถ้าอีกวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ธันวาปิดตาน้ำตาไหลรินฉันจะจำตลอดไป เสียงนาฬิกาหยุดเดินแสงจันทร์หายไปความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขายืนอยู่กลางเรือนว่างเปล่าไม่มีเทียนไม่มีดอกไม้ไม่มีใครอยู่เลยเหลือเพียงกระจกบานหนึ่งที่ยังคงอยู่บนผนัง เขาเดินเข้าไปใกล้มองภาพสะท้อนของตัวเองในนั้นใบหน้าซีดเซียวดวงตาหม่นเศร้าแต่ในเงาด้านหลังกลับเห็นหญิงสองคนยืนยิ้มบางๆรอยยิ้มนั้นไม่หลอนไม่เศร้าแต่สงบเหมือนผู้ที่ได้รับการปลดปล่อย ธันวายกมือแตะกระจกเบาๆแล้วกระซิบเสียงแผ่วขอโทษและขอบคุณที่เคยรักฉัน แสงแรกของรุ่งอรุณสาดเข้ามาในห้องอีกครั้งกลีบดอกลิลลี่สีขาวร่วงหล่นลงพื้นอย่างเงียบงัน